ผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ กับ วิถีชีวิตการสะไอสูบปลานะครับเนาะอ่าสูบปลาอยู่ที่หน้าโรงเรียนแหละครับ ผมก็เลย ย่างมาเบิ่งเพิ่นนะครับแล้วก็ นะครับนี่กำลังสะ สูบปลาอีกสาสองครับนี่ช่วงนี้นะครับนี่สาที่สองครับ อ่าสาที่สองแต่ว่า สาแรกเพิ่นสูบไปแล้วตามที่ผมบอกกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันลุ้นล่อลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะกับ กับสาที่สูบอยู่กำลังสูบอยู่นี่นะครับนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอลุ้นกันครับอ่า
เป็นน้ำเป็นป้าเป็นป้าเราว่ามึงแม่
ย่างปลา
พอใจไรว่าไอ้เศร้ามีแห้งแล้วว่าซั่นปลาซิวก็สอนแล้วว่าซั่น
ป้ากระจับให้แล้ว ป้ากระจับให้แล้วเสียงเสาฝากฝาก
ป้าก็จับให้เราเบิดสาหนึ่งแล้วนี่
เสียงบนเสาโปโปโอ้ย
เศร้าเลยเนาะจับป้าผู้เดียวบ่เศร้านี่
เออ
เป็นสันแล้วบ่ไปบ่
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ไปไปชมอยู่ตัว
ทำแขนนะครับ
ป้าป้าน้อง
ปิ้งปลาครับปิ้งปลา
ทำแขนนะ
ปิ้งปลาขอใหญ่ครับปิ้งปลาขอใหญ่
นี่ครับกำลัง
กลางเต้นเตรียมเต้นก็อยู่นี่แล้วนี่
ย่างครับตัวใหญ่ครับผม
โอ้ยจึงเป็นอาจารย์กวางกวางสิไหมไฟแด้คุณครู
โอ้พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ครับ
ย่านอยู่
อ่านี่ครับผม
โอ้
โอ้ไฟแห้งครับห่อนครับ ครับเพิ่งคนย่างปลาครับผมพอดี เป็นสูบปลาอยู่หน้าโรงเรียนครับพอดีพี่น้อง <laughs> เลยแวะมาเบิ่งนะครับนี่ปลาตัวใหญ่ครับ
เอาถาดมาแล้วเด้อ
ครับสุกแล้วครับ
อย่าง
ปลาคอใหญ่
ตัวไงตัวโทขาดิ
<laughs> ทอขาเนี่ยมั้ง
หามันก่อนหามันก่อน หามันก่อนวะ
เออ
พ่อพ่อพ่อแดง นั่งนั่ง
อย่าใส่หลายแล้วเด้อ
นะครับมาเบิ่งผลก่อยปลาซิวครับผม
เก็บเอาออกมาได้เด้อ
ก่อนอื่นก็ใส่เกลือไปก่อนนะครับเด้อ
เออกินลูกทุ่งแห้งพี่น้อง
ใส่เกลือใส่เกลือพ่อ ประมาณครับ ใส่พริกใส่ข้าวคั่วครับผม
ลูกทุ่งอี ลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา
ใส่เกลือใส่พริกใส่ข้าวคั่วนะครับก็คือจะเคยก่อยกันอยู่นะครับเนาะกันนี้นะครับต่อนะครับ ผักใส่ลงไปครับนี่แบบ
เออ
กินได้แล้วครับ
บ้านๆเลยกินได้แล้วมันมา <laughs> นาน
อยู่ที่เราบ้านเนี้ย
หมดแดงก็ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยท้ายน้ำมันท่านนู่นนี่โอ้ครับครับนี่เขย่าเขย่ามานี่
เห็นบ่าเขา
ก้อยแบบเขย่าก้อยไปเชี่ยวเป็นโต้เลยครับนี่
ขันเมื่อไรขันเมื่อไรมันแตก
ขันบ่ได้เนาะมันเออ
เสียบังเสียบังเสียบัง
สอนเมื่อไรมาบ้านบ่เขาสอนไม่เฮียน
เอาลองเบิ่งซิมเบิ่งเจ้า
โอ้ยอาจารย์กวนแล้วเขาเอาเป็นอยู่ตัวเนี่ย
เอ้ยอาจารย์กว้างเรากินเป็นอยู่ตัวนี้
แล้วฝาอาจารย์มันจ้างผมป่ะ เอาเหล่าสีให้เราเนี่ย
เขาหนีอยู่แล้วเขาเขา
เอาคนครับคนเขากันครับ
เหล่าสีมาเราจะเป็นนะ
จับจับจับ
เออการซิมปึ๊บ
โอ้ย
อาจารย์กวาง
เอ้ยนี่ครับเป็นไงครับ
เป็นไหน
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายแซ่บหลายบ่ครับบ่
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย้
โอ ยครับคนนี้
สิบปีสามปีก็บ่ได้กินได้นี่
นอ
สิบปีสามปีก็บ่ได้กิน
อืม
อ่า
หลังจากกินก้อยปลาซิวเราไปกินขาพญาต่อเด้อวันนี้เด้อ
บ่มีเวลา
เออแม่นแล้วครับตบดาวโดยเราขาววันนี้
อ่า
เอ้ย
อ่า
นี่ครับปล่อยปลาเชลครับผมมีพี่น้อง
ลูกอีสาน
วิถีชีวิตของชาวอีสานเฮาครับผม นี่ครับกำลังนั่งกิน
อายกไปบ้างเลยนะ
เราขาวเป็นหนึ่ง
อ่า
ไก่กันอยู่นะ
เนาะ
ยาขาพยาธิครับเอ้ย
ครับนอนนี่ กินปลากันอยู่นะครับเนาะนี่
ยังครับยังครับยังครับ
ครับ
มันแจกเขามาตากออกมาเอ้า
นะครับกำลังเริ่มนะครับนี่
ไหนล่ะเดี๋ยวนี้
ปล่อยปลาครับพี่น้องครับ
ว่าแต่นายท่วมนั่นล่ะ
เผาปลาเผาครับ อ่าพอดีเป็นสูบบ่อสูบบ่อนี้แล้วนะครับนะสูบสานี้แล้ว
พักกระโดดนี่เก็บในรีสอร์ทเพิ่น
แต่เหลือสานี่ผมมาประทันนะครับมันนะ เหลือเหลือสานี่ครับผมมาประทันครับผมหันก็เลย
โอ้ยเหลือแต่หนังบ่เนี่ย
ก็เลยบ่ฮู้ครับว่า
เหลือแต่หนังเหลือแต่หนัง
ว่าสิเป็นจังไดครับสานี่ต้องรอเบิ่งครับแต่ว่าสาสา
เออ
ถือไว้เนี่ยนี่
สาหลังนี่เพิ่นเพิ่นได้ได้ป้าเขาใหญ่หลายตัวอยู่ครับสาสาอยู่นี่สาทางหลังนี่นะครับได้ป้าเขาใหญ่หลายตัวอยู่ครับ
กินหางปลาก็ได้ดอก
อ่าฟังดีครับมากินหางปลา
หัวปลากินมาท่านเพิ่นกินหางปลาก็ได้
นะครับเป็นวิถีชีวิตของอีสานเฮาครับผมพี่น้องนะครับ
เออกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยอย่างไปเรื่อย
กินเป็นตะแสบครับผมกับบัวหารกินนะครับปลาซิว <laughs> มาตรฐานกินดิบครับช่วงนี้รักษาสุขภาพก่อนนะครับกินยาหลายผลครับช่วงนี้ เออเป็นยาสไลด์นิ้วเป็นยาความดันหลายอย่างครับเอาเอาเลยครับผมงดก่อนครับ ผมกินยาหลายโตอยู่ตอนนี้ นี่ครับเอ้ยครับ
นี่เพิ่นนี่กินหัวก้อนโมเด้อสดอย่างเดียว
ของที่แรก
นี่ครับไปได้กินครับป้าก็ตัวใหญ่ๆครับเอ้ยป้าก็ตัวใหญ่ๆครับนี่
อยากอายหอนกินมาในเวลาสดยังไงหันหน้านี้ เอ้ย
เนี่ยเอา
มันต้องทำยังไงตัว
เอาล่ะ เอาอะไรก็ไปนี่สองคนสองคนน่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองครับเดี๋ยวลองจะทำครับ
เอาแพงเราคนนั้นแก่ข้าว
บักม่วงมันสม
ลองดูเอา
เอาใบมันเอาใบ
เอาตัวนั้น
บุก
มันเอาใบมัน
ล่ะครับแก้ม
ม่วงครับอันนี้ละ ลองมันนะครับ ครับ
เอาไปกี้เลยป่ะเนี่ย เจไหมเลย
ต้องกินกับใบมัน
อืม แซ่บเยี่ยม
จานกวาง
ครับ
บ่แซ่บ ของแซ่บตัวนี่
บ่ได้เทพซิวสุดแล้ว
อันนี้แล้ว
เอาเลยบ่อ่า
นี่เอ้ย
ตัว
ครับ
เขาสู้แล้วเคยบ้าไหมหลงพูดเลยเนาะ น้องนะ ลงบ่ได้ แก่แก่
เนี่ยปลาสดๆครับพี่น้อง
ว้ายแนวขาของมันนี่เนาะ
ขึ้นจากสา สดๆแซ่บ แซ่บๆครับพี่น้องครับผมช่วงนี้นะครับ
นี่เพิ่นบ่ยัง มันเรื่องบ่แม่นบ่ บ่เขาบ่กินนี่แหม
ปลาสดๆครับพี่น้อง สดๆจะแซ่บ
บัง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 วางลงไอ้ทายก่อน
หวานๆครับ
ก็ถ่ายตอนปิ้งแล้วตอนสุกไอ้ทายนะแม่
อืม เยี่ยม
ขาวบ่ขาวสุดเลย
วางลงวางลง
สุดยอดเลย ปลาตะเพียน
ตะเพียนครับเนี่ยตะเพียนปิ้งใหม่ๆครับตะเพียน
งามบ่ครับปิ้งปลา
เอา
หายาก
ปิ้งใหม่ๆ
เอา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 ออกจากไม้บ่มาเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้เขาทายยังไง
ตัวสุกตัวดิบกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เมืองสูตรครับ
นี่ต้นสุก
ฮ้อนๆครับ
นะครับสูตรมันไผ่ย่างยาวเกล็ดออกเลยครับเพราะว่าเกล็ดมันมีความมันอยู่ในนี่
ครับ
โอ้ยเบิดแซ่บอยู่ในเก็บ
เท้าออกนี่เมดเลยเมดเมดแสบนะไม่ต้องเอาออกด้วยครับนะ
แต่นี่มันเก็ตมาเลย
มีใครครับช่วงนี้
เมียงครับเมียง นี่คือเมียงครับ
เอ้ยนะครับเป็นแต่แสบขนาดครับ
เมียงปลาซิวครับ
พี่น้อง นะครับนี่ครับ นะครับป้าใครครับ
กวางกินแนม
นะครับต้องกิน
คือตัวเดียวไม่อยู่ใส่เดียวเด้อ
ต้องกินทั้งเกล็ดมันเลยนะครับ
ครับ
คือแซ่บ
เกล็ด
แซ่
จะเอาเมียง
มันจะมัน
บที่สุดแม่นมองนี่เด้อนี่
ครับตัวนี้ จะเอาเมียงครับไป
มันจะมัน นี่ครับ พร้อมเกล็ดครับจะจะแสบมันครับ นะรสชาติ
ซอยมากเขายัง
จะมันกรุบๆครับพี่น้องอืมจับ
งัวกระยางเพราะงัวตายแล้วยาข้าคอ โอ้ผมง่วงข้าคอว่า
ต่างป้าเด้อ
ฮะ เอามาแล้วเอามาแล้ว
ปลาตะเพียน
เอามาแล้ว
เกล็ดมันจะมันนะครับ
เอ้ย
พี่น้องแซ่บเลย ได้แล้วได้แล้วเอาใส่เสือมาเลยบ่
ครับมันอยู่ในหันมันอยู่ใน
เสือมันอยู่ในใส่
อยู่ในหนำครับ
โอ้
ครับ
เอาเราตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง
ครับตัวหน่อยพูดเพื่อนนี่ตัวหน่อยพูด
โซ่ได้โซ่ได้เต้น
นี่ครับ
โอ้ โอ้ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นสอนปลาซิวกันครับมาไปครับ ครับใกล้ใกล้จะบกแล้วครับ สูบสาหน่วยนี้นะครับหน่วยที่สองเพิ่นแต่หน่วยแรกผมมาประท่านตามที่ตามที่เลี่ยนไปแหละครับว่า ตามที่บอกไปว่าผมมาประท่านนะครับสาหน่วย หนึ่งที่พากินปิ้งปลากันบังหันนะครับที่ตอนนี้เพิ่นกำลัง สอนปลาซิวอยู่ครับพี่น้องว่าสิได้บอนะครับเนาะ อ่าเด็กๆปิดเทอมกับมาซอยกันครับนะช่วงนี้โรงเรียนก็หยุดแล้วนะครับ มาเบิ่งครับว่าจะได้บ่ได้ครับมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆครับ มาแล้วมาแล้ว ยังไหนได้บ่สิล้างแพ้ก่อนครับ เพิ่นสิล้างแพ้ก่อน
เด้อเข้ามาเด้อหำ ต้องเข้ามาต้องเข้ามา
ตอบเข้ามาตอบเข้ามา อ่ามาแล้วครับมาเบิ่งครับได้บ่ ปลาซิวสอนปลาซิวก่อน กำลังล้างอยู่ครับเรามารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้หลายบ่ สอดรอบเดียวนึงนะครับนี่ ปะโถ แม่นบ่ฮือหยัง อ้าวปลาดุกก็ได้ตัวนั้น
เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่
โอ้ปลาดุกก็ได้ครับ
คุณอ่านที่ต้มถือเพิ่น
ใส่เราเบิ่งอ่ะ
อ๋อ นี่ครับนี่ครับสุดยอดครับ
มันบ่งามมันเนาะอาจารย์ถ่วงเนาะ
อืม
มันบ่งามมันบ่งาม เพราะว่า
น้ำมันบวกแล้ว
ก็ได้อยู่ครับเพราะว่า คอยไปเลือกเอาเนาะเอา
เอาไปล้าง
ขีดไฟออกครับ ครับประมาณนี้นะครับผม ปลาใกล้แล้วครับใกล้จะ ได้จับปลากันแล้วนะครับผม ตอนนี้ ครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับรอบสองครับ สอน อ่าเล็กหน่อยแล้วแล้วคู่ถังอยู่
ต้นก็หนึ่งร้อยบาท
โอ้ได้หลายครับรอบนี้ขาวจนเพลินอยู่พูนแต่ฮอตบ้านตะเพียนครับนี่รอบนี้ โอ้ตะเพียนน้ำไหนนี่รอบนี้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยรอบนี้ปลาตะเพียนได้ก็ได้พร้อมครับนี่ นะครับเบิ่งปลาตะเพียนครับนะครับ โอ้เต็ม โอ้ปลาปลานี่ปลานิ่นปลานิ่นนั่นบ่นี่
ครับ
โอ้ปลานิ่นนี่ขาวครับขาวงามแห้งโอ้ นะครับ ปลานิ่นใหญ่ นี่สอนได้ปลานิ่นใหญ่ผมปลาซิวครับผมพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้
มันสิแซ่บมันกินกูกูมันกิน
<coughs> รอบสามครับมาเบิ่งรอบสามเฮ้ย
มาปลาไปก่อนแล้วลูกเร็ว
ปลาหล่นโอ้ปลาตะเพียนนินใหญ่อีกแล้วนินใหญ่ โอ้สานี่มีปลานิ่นหลายครับ
ให้หน่อยเข้าไป
นะครับ
มาป้าไปผู้เฒ่าเร็ว
ไปทั้งป้านี่ครับว่าซิ่วครับปลาตะเพียนก็มีครับ
ป้าไปผู้เฒ่า
เอาไปเร็วเร็วไปเร็ว เอาจีเอาเอาขึ้นไปไปก่อน
อามเลยเอาใหม่
สานี่ก็บอกไปก่อนว่ามันบ่มีช่องทางที่จะเป็นธรรมชาติออกจาก อ่าหน้าเลยเพราะว่า ป้าหน้าสิเข้าบ่ได้นะครับ เรืออาจจะเข้าได้ก็เข้าได้บ่หลายเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เหลือช่อง ให้ป้าจากหน้าเขามาได้เลยนะครับนะเป็นสาที่ปิดก็เว้าได้ง่ายนะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งก่อน นะครับมันก็จะปิดนะครับจนหอดหม่องผมยืนนะครับป้าสานี่เพิ่นจะปล่อยเป็นหลักนะครับปล่อยพวกปลาตะเพียนปลานิ่นเป็นหลักนะครับนะก็เลยทำให้ จนน้ำจะบกขอนแล้วก็ยังบ่มีนะครับนะก็นี่แหละครับเดี๋ยวก็รอลุ้นเบิ่งว่าสิมีจังไดแน่เพราะว่าสาอีกสาที่ผมถ่ายที่ผมบอกถึงข้างบนน่ะผมมาบ่ทันครับ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายน้ำเพิ่นนะครับ เพราะว่า ถ้าอยากเบิ่งว่าได้หลายปานใดต้องไปเบิ่งช่องของครูกว้างนะครับหรือกว้างอีหลีนะครับเขาไปเบิ่งได้ครับกว้างอีหลีเขาไปเบิ่งว่าป้าสาหน่วยนั้นน่ะเพิ่นได้หลายปานใดนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ชม ซื่อๆดอกนะครับเพราะว่าผมกับบ่ทันได้มีคลิปช่วงนี้ปานใดนะครับอ่าบ่ทันมีคลิปปานใดก็เลย ว่าเออเอาถ่ายถ่ายเล่นเล่นไปนะครับเนาะ ให้เบิ่งซื่อๆนะครับ อ่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังลงจับกันครับอ่านะครับก็ นี่แหละครับก็แถวที่เห็นนะครับก็จักสิมีบ่มีนะครับ <laughs> ก็มีแน่อยู่ครับปลาดุกจังซี่เนาะมันก็ได้กันอยู่ อ่านะครับปลาตะเพียนปลานิ่นนะครับเนาะ อันนั้นก็เพิ่นจับอยู่ในในมือเพิ่นก็ปลาดุกนะครับนะปลาดุกอ่ามีอยู่ครับปลาดุก อ่า ต้องรอเบิ่งว่าจังไดนะครับกับผมที่มาดินดินพอมีดอกครับคุณ เนาะ โอ้ยโซ่โซ่ได้โอ้ย โซ่ได้ตันโซ่ได้ตันโอ้ยโซ่ได้โซ่ได้ โอ้ปลาคอใหญ่มีอยู่ครับนี่ครับโอ้เขา เขาท่าเขาท่าดิ คือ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  มาแล้วมาแล้ว เอามาเอามาแล้วมาใส่แล้ว เออตัวไหนตัวไหนปลาดุกปลาดุก
โอ้ยกูจับเด้อมาดู
เอาใส่เอาใส่เออโอ้ยสุดยอดแห้ง สุดยอดสุดยอดโซ่
ที่เป็นหนัง
อันนี้ปลาดุกปลาดุกนี่
ยังมันเราก็ดู
ครับผมกับ บรรยากาศการจับปลานะครับของ
สอบมาก่อนจะสอบ
ทีมงานมื้อนี้เพิ่นนะครับ <laughs>
ลงไปเลยห้อยขวางห้อยคน ไฟมืดลงไปในห้อย เห็นปลาไปมือลอยกัน
ปิดเทอมเล็กหน่อยกับม่วนแล้วครับนี่อ่า ใส่ละใส่ละ โอ้ยก็บ่จับดีๆ เออ ได้บ่ ใส่ละโซ่เนี่ยโอ้โอ้บ่ข้อน้อยตัวนี้ ข้อน้อยข้อน้อย โอ้ยคือปล่อยไปไม่ใช่เติ้น โอ้ โอ้ยโยนมาอย่างเนาะบัดนี้ไปปลาตะเพียนหน่อยบัดนี้ เออปลาตะเพียนครับนั่นเอาไป
ได้แล้วโอ้ย ขยันนู่น
ตะเพียน ว่า โอ้ยแล่นหนีซ้ำนั่นน่ะเห็นมานั่น ได้ปะเออได้แล้วได้แล้วโอเคโอเค ได้ได้ยังได้ยัง
เจ้าจะมั่วได้จะม่วน
โซ่แล้วโอ้บักเอฟใหญ่ โอ้ยบักหันไทยกับสิบท่านครับพี่น้อง พลาดตัวใหญ่เลยนะครับ เออนี่แหละครับขอจำกัดของมือถือนะครับ ที่อย่างไรครับมือถือกันหมดแล้วเนาะ นะครับผม นี่ครับบรรยากาศของ สูป้าครับมื้อนี้ <laughs> อยากมาไทยพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับพี่น้องผม นะฮะว่าจังไหนนะครับก็บรรยากาศเล็กน้อยนะครับเนาะไทยได้ตามไทยแหละครับเพราะว่า ไทยอีกสาหน่วยแรกบ่ทันก็เอาสาหน่วยสองแหละครับได้สำได้ก็คือสำนั่นนะครับเนาะ อ่า ก็ได้เนี่ยอยู่ครับถือว่า ป้ามันบ่ได้ มันสาหน่วยนี้มันบ่มี เฮ้ยช่องทางธรรมชาติที่จะเข้ามาได้ก็เลย ก็เลยมีซ้ำนี่แหละครับเพิ่นก็บ่อาจสิบ่ได้ปล่อยปลาหลายนะครับเนาะนี่ก็บ่ได้ถามเจ้าของเพิ่นปานใด เออเอาแต่บ่มีหยังไทยเบิ่งซื่อกันนะครับเนาะ ว่าหยัง ปลาคอดอโอ้ปลาคอ โอ้ปลาดุกครับแต่เพิ่นเพิ่นนั่นอยู่ปลาดุกปลาดุกครับบ่หั่น
ไหนเอามาเบิ่งเบิ่งเป็นตัวยังไง
ครับบรรยากาศครับพี่น้อง จับหลายคนนะครับโดยทีมงานนะครับ นี่ครับผม
มาเบิ่งแล้วขึ้นมาเบิ่งแล้วตัวไหนปลาน่ะนะ เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
โอ้ใหญ่บ่ จักโลนี่
ใกล้มาใกล้ๆ
ซ้ำนี่จักโลนี่ โม <laughs> โอเคโอเคไปไปเก็บเก็บ
เอามวนหน่อยก่อนเว้ย ไปดูไปไปเก็บไป
ไปไปเก็บเลยครับผม ยอดแห้งครับเด็กชายเต้นนี่ โอ้
มาดูมาดู
เออโอเคโอเค ปลาคอใหญ่บ่โอ้บ้ามีอยู่ครับปลาคอใหญ่ก็มีอยู่ นะครับแต่มันก็สิบ่หลายปานใดครับแต่ว่าขี้ต้มมันลึก
เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
อ่าโคนต้มมันหลายแต่แสดงว่ามันก็อยู่ใต้ต้มมันแหละนะครับเนาะ มาแล้วตัวนึงครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่ใหญ่ซ้ำไหนนี่ โอ้ ตัวนี้แม่สุดยอดแท้ครับ โพ่นหน้าไปไปอยู่นี่โอ้ ป้าสองมือเลยครับนี่ ไปไปโอเคเยี่ยมเลยครับ บรรยากาศครับผมก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะพอดี มีภารกิจครับต่อ <laughs> ประมาณนี้แหละครับผมกะ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะบรรยากาศการสูบปลานะครับเนาะหรือ อ่าสูบสระนะครับเนาะนะครับผมโอเคนะครับ ครับเรียบร้อยครับสำหรับภาพไปเบิงสูบปลานะครับสระ ลุงอ้วนนะครับอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มา ภารกิจทำงานนะครับหลังจากที่ นักเรียนเราหยุดไปนะครับนะแต่กับครูต้องมาทำงานก่อนนะครับนะจน โอกี้มือนี่แหละเดี๋ยวก็จังสิได้จังสิได้หยุดนำแต่ถ้ามีภารกิจในเรื่องของ เวรยามอย่างอื่นก็ได้มากคือเก่านะครับเนาะก็นี่แหละครับผมบรรยากาศของโรงเรียนในช่วงนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปเทื่อต่อไปนะครับบรรยากาศเงียบๆครับ อ่าอยู่โรงเรียนเฮาตอนนี้ นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่าก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับมาเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ